ทำไมต้องมีอุทยานแห่งชาติ นอกจากเรื่องงานอนุรักษ์แล้วการมีพื้นที่ป่าและพื้นที่สีเขียวที่อุดมสมบูรณ์ ย้ำนะคะ ที่ทุกสิ่งมีชีวิตสามารถเข้าถึงได้ด้วยเนี่ย นั้นสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อีกนัยหนึ่งค่ะ รายงานของสำนักงานบริการอุทยานแห่งชาติ หรือว่า National Park Service ที่เรียกสั้นๆว่า เอ็น พี เอส นะคะ ของอเมริกาในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ได้ออกมารายงานว่ามีการเยี่ยมชมและการเข้าพักอุทยานแห่งชาติ ทั้งจากคนในประเทศและจากต่างประเทศกว่า สามร้อยสิบสอง ล้านครั้งและมีรายได้จากการจับจ่ายใช้สอยระหว่างทางผ่านเนี่ยกว่า สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว สร้างมูลค่าให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจประเทศกว่า ห้าหมื่นสามร้อย ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้เนี่ยยังทำให้เกิดการจ้างงานอีกกว่า สามแสน ตำแหน่งเลยนะคะ โดยรายงานฉบับนี้เนี่ยได้มีการสรุปประมาณว่าการที่มีนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอย จากการมาเที่ยวอุทยานแห่งชาตินั้นเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของทั้งชุมชนท้องถิ่น รัฐและประเทศชาติค่ะ ซึ่งสิ่งที่พลอยจะพูดถึงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่หมายความว่าจะส่งเสริมให้ทุกคนสามารถท่องเที่ยวยังไงก็ได้โดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องการรักษาป่าหรือธรรมชาติเลยนะคะ แต่ประเด็นที่อยากจะชวนมองก็คือพื้นที่สีเขียวสามารถเป็นผลดีกับเศรษฐกิจได้นั่นเอง แน่นอนว่าระดับอุทยานแห่งชาตินะคะ เป็นภาคที่ใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วสเกลเมืองล่ะเป็นยังไงได้บ้าง การมีพื้นที่สีเขียวจะสามารถเซฟเงินในกระเป๋าของเราได้ยังไง พลอยธิดาพาไปหาคำตอบใน Green Economy อี พี นี้ค่ะ ในหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Placesofthesoul หรือว่าที่แปลเป็นไทยว่าสถานพำนักจิตวิญญาณนะคะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีบทหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ โดยผู้เขียนเนี่ยได้มีการรวบรวมงานวิจัยหลายฉบับเลย มีงานวิจัยหนึ่งค่ะที่พบว่าการสร้างอาคารหรือว่าโรงพยาบาลที่มีหน้าต่างที่ให้คนข้างในอาคารนะคะ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอกได้ สามารถช่วยลดความเครียดแล้วก็เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ โดยได้คำนวณออกมาเป็นตัวเงินว่าโรงพยาบาลที่มีหน้าต่างในห้องของผู้ป่วยเนี่ยสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาคนได้มากถึง ห้าแสน ดอลลาร์ต่อพื้นที่เตียงเลยทีเดียว
หรืออย่างงานวิจัยนี้ก็ศึกษาผู้ป่วยหลังผ่าตัดที่พักฟื้นในห้องที่มีหน้าต่างและสามารถมองออกไปข้างนอกที่มีต้นไม้เยอะๆได้ งานวิจัยพบว่าผู้ป่วยที่ได้เห็นต้นไม้จากนอกหน้าต่างหายเร็วกว่าผู้ป่วยที่อยู่ในห้องพักที่ไม่มีหน้าต่างและไม่ได้มองออกไปข้างนอกเลย แถมยังใช้ยาแก้ปวดเพื่อระงับอาการเจ็บน้อยกว่า และเป็นตัวยาที่เบากว่าด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่เห็นได้ชัดอีกอย่างก็คือผู้ป่วยที่ได้มองต้นไม้ใช้ยาลดความวิตกกังวลน้อยและมีภาวะแทรกซ้อนต่ำอย่างเห็นได้ชัด
ซึ่งอันนี้เป็นแค่การออกแบบเท่านั้นค่ะที่ทำให้เราเห็นว่าพื้นที่สีเขียวและวิวทิวทัศน์ด้านนอกนั้นสำคัญมากๆ แต่ว่ายังมีงานวิจัยอีกเพียบเลยค่ะที่บอกว่าพื้นที่สีเขียวมีผลดีต่อเศรษฐกิจ
อย่างโครงการของ Landtrust ที่ได้ระดมทุนจากทางภาครัฐและเอกชน เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ที่เคยเป็นบ่อฝังกลบขยะให้เป็นสวนสาธารณะริมแม่น้ำพอร์ตซันไลท์ในเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษ ซึ่งอยู่ใกล้กับย่านที่จนที่สุดของประเทศ การเปลี่ยนพื้นที่ให้กลายเป็นสวนสาธารณะและพื้นที่ชุ่มน้ำขนาด สามสิบ เฮกตาร์นี้ทำให้มูลค่าของที่ดินสูงขึ้น ซึ่งพบว่าที่ดินที่อยู่ระยะห่างจากพอร์ตซันไลท์ริเวอร์พาร์ค ห้าร้อย เมตร มีมูลค่าสูงขึ้นคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า เจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์ หรืออยู่ที่ สามร้อย ล้านบาท นั่นหมายความว่าถ้าชุมชนแห่งนี้ขายบ้านที่ห่างจากสวน ห้าร้อย เมตร ก็จะได้ราคาที่ดีกว่าเดิมเฉลี่ยอยู่ที่ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ปอนด์ หรือเพิ่มขึ้นจากเดิมเกือบ สี่แสน บาท เปลี่ยนจากที่ดินใกล้ย่านที่จนที่สุดในอังกฤษให้มีมูลค่าสูงขึ้น
อย่างประเทศสิงคโปร์เองนะคะที่ตั้งเป้าว่าจะเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุดในโลกภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ โดยสิงคโปร์เนี่ยเรียกตัวเองว่าเมืองสวนนะคะ หรือว่า City in Nature โดยที่นักวางผังเมืองของสิงคโปร์ตอนนี้นะคะกำลังผสมผสานธรรมชาติเข้าไปทั่วเมืองเลยทีเดียวค่ะ ไม่เว้นแม้แต่ตึกสูงหรือว่าอาคารทั่วสิงคโปร์เลยนะคะ ที่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว โดย National Geographic นะคะได้มีการพูดคุยกับคุณชงค่ะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Housing and Development Board หรือว่า เอช ดี บี นะคะ ที่เป็นโปรเจกต์สร้างบ้านของสิงคโปร์ โดยที่คุณชงเนี่ยได้บอกว่าด้วยความที่สิงคโปร์เป็นเมือง และมีขนาดเล็กมากๆนะคะ สิงคโปร์ได้สร้างบ้านให้กับคนไปแล้ว และตอนนี้สิงคโปร์เองก็เป็นประเทศที่มีประชากรเป็นเจ้าของบ้านมากที่สุดในโลกด้วย เลยมีความพยายามที่จะทดแทนพื้นที่สีเขียวที่สูญเสียไปจากการสร้างบ้านนะคะ โดยที่เธอบอกว่าพื้นที่สีเขียวและสีน้ำเงินสามารถลดความรู้สึกแออัดได้ค่ะ เลยทำให้สิงคโปร์ตอนนี้นะคะ เร่งปลูกต้นไม้หลายล้านต้นเลยทีเดียว และถ้าเราไปสิงคโปร์ตอนนี้นะคะ ก็อาจจะจริงค่ะ เราอาจจะเห็นโทนสีเขียวและสีน้ำเงินเยอะมากๆด้วย
This is the Singapore I know.
ซึ่งในช่วงแรกๆเองเนี่ยสิงคโปร์นั้นเน้นปลูกต้นไม้เพื่อเป็นร่มเงาให้กับทางเดินนะคะ ก่อนที่ตอนนี้ค่ะถนนทุกสายของสิงคโปร์เองก็ถูกทำให้เป็นถนนที่ต้องมีต้นไม้แล้ว
ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาเป็นตัวเลขว่าการรณรงค์ปลูกต้นไม้ทั่วประเทศจะทำให้สิงคโปร์ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะคะ แต่แน่นอนว่าผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับคนสิงคโปร์แน่ๆเลยก็คือพื้นที่พักผ่อนและออกกำลังกายนอกบ้านนั่นเอง และถ้าใครไปสิงคโปร์ตอนนี้ก็จะเห็นคำว่า พี ซี เอ็น ตรงทางเดินที่ย่อมาจาก Park Connector Network โปรเจกต์เชื่อมเมืองสิงคโปร์ด้วยทางเท้าและเทรลจักรยาน ผ่านสวนและพื้นที่ธรรมชาติยาวกว่า สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร โดยมีงานศึกษาวิจัยหนึ่งค่ะที่ศึกษางบประมาณด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติของอเมริกา เพราะว่าการดูแลป่าไม้และสร้างพื้นที่สีเขียวจะได้ผลตอบแทนกลับมาอยู่ที่ สี่ถึงสิบเอ็ด ดอลลาร์จากทุกๆ หนึ่ง ดอลลาร์ที่ลงทุนไปโดยในพื้นที่ศึกษาอย่างในรัฐเวอร์มอนต์ การดูแลป่าสร้างผลตอบแทนให้กับเศรษฐกิจอย่างน้อย เก้า ดอลลาร์ หรืออย่างในเมนเองรัฐที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือสุดของอเมริกา ก็ได้ผลตอบแทนกลับมาจากการดูแลป่าสูงถึง สิบเอ็ด ดอลลาร์เลยทีเดียว
ไม่ใช่แค่สิงคโปร์เท่านั้นค่ะ แต่ว่างานวิจัยจากหลายประเทศเลยนะคะ ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันด้วย นั่นก็คือพื้นที่สีเขียวนั้นมีประโยชน์มากกว่าที่คิดค่ะ อย่างงานวิจัยนี้ที่ได้ทำการทดลองโดยปลูกต้นไม้และพุ่มไม้ขนาดใหญ่กว่า แปดพัน ต้น ในพื้นที่โครงการในเมืองหลุยส์วิลส์ เมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐเคนตักกี้ในประเทศอเมริกานะคะ เพื่อตรวจวัดค่าต่างๆในเลือดของประชาชน ที่บ้านมีต้นไม้เยอะๆกับประชาชนที่บ้านไม่มีต้นไม้เลยผลวิจัยล่าสุดนี้นะคะ พบว่าหัวใจของคนที่บ้านปลูกต้นไม้ หรือว่ามีต้นไม้ใกล้ละแวกบ้านเยอะๆเนี่ยมีหัวใจที่แข็งแรงกว่า หัวใจของคนที่รอบบ้านไม่มีต้นไม้เลยนะคะ และมีอัตราการอักเสบในเลือดต่ำกว่าด้วย เพราะว่าการตรวจระดับ เอช เอส ซี พี อาร์ ระดับของโปรตีน C-reactive ที่มีความไวสูงเนี่ยมีระดับที่ลดลงนะคะทำให้ความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ หัวใจวาย และมะเร็งบางชนิดลดลงตามไปด้วยค่ะ
ซึ่งในบรรดาประเทศ โอ อี ซี ดี สหรัฐอเมริกามีอัตราการเสียชีวิตจากโรคที่หลีกเลี่ยงได้ หรือว่ารักษาได้สูงที่สุดค่ะ อย่างในเขต อีสต์บาตันลาฟ ในรัฐลุยเซียนาเอง ผู้ใหญ่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นโรคอ้วน ซึ่งหนึ่งในสามระบุว่ามีสาเหตุมาจากไม่มีกิจกรรมที่ใช้ร่างกาย อย่างการออกไปเดินนอกบ้าน ปั่นจักรยาน และไม่ออกกำลังกาย ซึ่งเมื่อเทียบกับพื้นที่ที่มีสวนสาธารณะจะพบว่าประชากรในเขตที่ใช้สวนสาธารณะนั้น มีการออกมาทำกิจกรรมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ครบตามคำแนะนำของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐ ซึ่งสามารถลดค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพได้กว่า แปด ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีเลยทีเดียว
ถ้าเชื่อมโยงด้วยตรรกะง่ายๆเลยนะคะ ก็คือพื้นที่สีเขียวสามารถเซฟเงินในกระเป๋าของเราได้จากการที่เราจ่ายค่ารักษาพยาบาล หรือว่าการใช้เงินในการรักษาโรคต่างๆ น้อยลงในทางอ้อมนั่นเอง
ตัวอย่างหนึ่งของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google เองที่ทุ่มเงินกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อซื้ออาคารในแมนฮัตตัน และจ้างออกแบบให้เป็นอาคารที่รักธรรมชาติ ให้เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นนก ผีเสื้อผึ้ง เพื่อให้การเข้าถึงธรรมชาติเป็นอีกหนึ่งสวัสดิการของบริษัท บนความเชื่อที่ว่าคนทำงานรุ่นใหม่จะชอบทำงานแบบเจอหน้ากันที่ออฟฟิศมากขึ้น ถึงขั้นที่มีนักนิเวศวิทยาประจำสำนักงาน Google โดยเรียกอาคารนี้ว่า Biophilic หรือแปลง่ายๆได้ว่ารักธรรมชาตินั่นเอง
แต่การเพิ่มพื้นที่สีเขียวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปค่ะ เพราะว่าถ้าพลอยถามว่าถ้าวันนี้เราจะต้องทุบตึกหลายๆตึกนะคะ เพื่อเปลี่ยนให้เป็นป่ากลางเมือง คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ หรือแม้แต่การปลูกต้นไม้ในป่าอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่า climate change ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือภาพนี้นะคะ เป็นภาพดินถล่มที่บ้านห้วยหินลาดในค่ะ ที่เคยเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ ทำให้เราเห็นว่าป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ อาจจะไม่สามารถเซฟเราได้จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อีกแล้ว และการเพิ่มพื้นที่สีเขียวอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นค่ะ นอกจากตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรหรือว่าคาเฟ่ที่เน้นให้เรานั่งชมวิวได้ในหลายๆที่ที่ตอนนี้กำลังถูกน้ำท่วมอยู่นะคะ ก็มีตัวอย่างเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าในอเมริกาค่ะ ที่เริ่มเห็นภาพแล้วว่าเป็นเรื่องที่ยากมากจริงๆ เพราะว่า climate change อย่างแผนที่ล่าสุดของ United States Drought Monitor นะคะ ที่รัฐบาลเนี่ยมีการศึกษาร่วมกันกับมหาวิทยาลัยเนบราสกาค่ะ มีการเปิดเผยว่าพื้นที่ทางตะวันตกอย่างน้อยๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอเมริกานะคะกำลังประสบกับภาวะแล้งรุนแรง หรือว่าแล้งเป็นพิเศษค่ะ ที่อาจทำให้ต้นไม้ตอบสนองต่อความเครียดจากภัยแล้งด้วยการปิดปากใบ ซึ่งเป็นรูที่ดูดคาร์บอนเพื่อมาผลิตอาหาร ซึ่งในช่วงที่ปิดปากใบนะคะ ต้นไม้จะมีการดึงแป้งและน้ำตาลที่สะสมเอาไว้มาใช้แทน ซึ่งถ้าอาหารที่สะสมไว้ข้างในต้นไม้ถูกใช้จนหมดก่อนที่ภัยแล้งจะสิ้นสุดนะคะ ต้นไม้เหล่านั้นก็จะตาย ซึ่งภาวะนี้เรียกว่าภาวะอดคาร์บอนของต้นไม้นั่นเองไหนๆก็พาทุกคนลากยาวมาตั้งแต่พื้นที่สีเขียว จนมาถึงความยากของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วนะคะ เลยจะขอพาทุกคนไปต่ออีกสักนิดนึงค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะคะ ว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยจำเป็นและถ้าเราเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้ ก็คงจะทำให้เราเข้าใกล้กับความยั่งยืนมากขึ้นค่ะ แต่นอกเหนือจากเรื่องพื้นที่สีเขียวแล้วมีเรื่องอะไรอีกบ้างที่เราสามารถทำได้นะคะ เพื่อช่วยให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เลยอยากจะชวนทุกคนค่ะมางานนี้ที่ชื่อว่า Sustain City นะคะ ที่ชวนทุกคนพูดคุยกันถึงเรื่องความยั่งยืนที่เริ่มได้จากตัวเราค่ะ ไม่ใช่แค่พื้นที่สีเขียวเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงขนส่งที่ดีที่เชื่อมเมืองด้วยรถตุ๊กๆไฟฟ้า เปรียบเสมือนเส้นเลือดฝอยสายสีเขียวนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นการกินที่ดี หรือการเลือกเสื้อผ้าที่ดีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและต่อโลก และท่ามกลางโจทย์ใหญ่ของสิ่งแวดล้อมและ climate change ในปัจจุบันค่ะ เราจะเตรียมตัวเตรียมใจยังไงให้พร้อมก่อนที่จะไปฮิวโลก ทั้งหมดนี้นะคะมาฟังกันได้เต็มๆที่ เอส ซี บี เอ็กซ์ Next Tech นะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ อ่ะ กลับมาจากการขายของกันเถอะค่ะ มาคุยกันเรื่องพื้นที่สีเขียวกันต่อนะคะ ซึ่งถ้าเราจะพูดถึงความยั่งยืนเนี่ยการมีพื้นที่สีเขียวก็เป็นอีกตัวชี้วัดหนึ่งได้ด้วยนะคะ ซึ่ง เอส ดี จี เนี่ยกลายเป็นคัมภีร์และเป็นเป้าที่โลกจะต้องไปให้ถึง หนึ่งในนั้นค่ะ อย่างข้อที่ สิบ เนี่ยก็คือเราต้องลดความเหลื่อมล้ำและความไม่เท่าเทียมให้ได้ โดยพื้นที่สีเขียวสามารถบอกได้เช่นกันค่ะว่าความเหลื่อมล้ำในแต่ละพื้นที่มีมากน้อยแค่ไหนในสังคมโดยมีการศึกษาหนึ่งนะคะที่นานมากๆแล้วค่ะ พบว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยสามารถบอกได้ว่าพื้นที่ไหนที่เหลื่อมล้ำบ้าง อย่างการศึกษาของดอกเตอร์ริชาร์ดและแฟรงค์นะคะ ที่มีการค้นพบความเชื่อมโยงกันระหว่างความไม่เท่าเทียมของรายได้ การเข้าถึงพื้นที่สีเขียว และอายุขัยของประชากรชาวอังกฤษกว่า สี่สิบ ล้านคนค่ะผลการศึกษานี้นะคะ พบว่าคนที่มีรายได้ต่ำหรือว่าอยู่ในชนบทนะคะ แต่สามารถเข้าถึงพื้นที่สีเขียวได้ง่ายนั้น มีอายุที่ยืนยาวพอๆกับคนที่มีรายได้มาก นั่นหมายความว่าต่อให้เรามีเงินน้อยนะคะ แต่ก็สามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้ เท่ากับคนที่มีรายได้สูงๆ เพียงแค่มีพื้นที่สีเขียวนั่นเอง อาจจะฟังดูแปลกๆ และฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ซึ่งการศึกษานี้เนี่ยเขาก็ยังมีการเชื่อมโยงชีวิตของคนที่มีรายได้ต่างกันด้วย แต่อยู่ในเมืองเดียวกันนะคะ พบว่าคนที่มีรายได้น้อยในเมืองนั้นนะคะ มีอายุสั้นกว่าคนที่มีรายได้สูงในเมืองเดียวกันถึง สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ และความจริงที่ปรากฏอีกอย่างนั้นก็คือพื้นที่สีเขียวในเมืองส่วนใหญ่มีไว้เพื่อคนรวยถึงรวยที่สุดค่ะ ที่มักมีทางเลือกในการเลือกที่อยู่อาศัยมากกว่า และส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะอยู่ในพื้นที่โล่งและร่มรื่นด้วยนะคะ ในขณะที่คนจนที่สุดส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในพื้นที่แออัดและสร้างด้วยคอนกรีต ซึ่งการศึกษานี้เนี่ยเลยชี้ให้เห็นนะคะว่าการเข้าถึงพื้นที่สีเขียวที่เพิ่มขึ้น อาจสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้ในอีกทางหนึ่ง หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคนที่มีรายได้ต่ำแต่ยังสามารถเข้าถึงพื้นที่สีเขียวได้ง่ายอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะอายุยืนขึ้น หรือถ้ามองในมุมเศรษฐกิจและสังคมนั่นก็คือในแง่ของพื้นที่สีเขียวเองทำให้ความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพของประชาชนลดลงด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งความสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเพิ่มพื้นที่สีเขียวอย่างเดียวค่ะ แต่สิ่งที่จะตามมาจากการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนั้นก็คือ การมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น แต่กลับทำให้การเข้าถึงเป็นเรื่องที่ยากขึ้นด้วย โดยดรแมทธิวดานะคะ แพทย์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่ ยู บี ซี ค่ะ กล่าวว่ามันไม่ใช่แค่การสร้างพื้นที่สีเขียวในพื้นที่บางแห่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าปัจจุบันพื้นที่ในเมืองที่สามารถเข้าถึงธรรมชาติได้ นั้นมีค่าครองชีพที่แพงมากค่ะ เพราะทันใดที่มีพื้นที่สีเขียวเกิดขึ้นนะคะ พื้นที่เหล่านั้นก็จะมีความต้องการมากขึ้นด้วย และตามมาด้วยค่าเช่าและค่าที่อยู่อาศัยที่แพงขึ้นนั่นเอง ซึ่งแต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะคะ เราอาจจะต้องกลับมาโฟกัสค่ะว่า พื้นที่สีเขียวมีความสำคัญต่อทุกคนจริงๆ และควรจะทำให้การเข้าถึงพื้นที่สีเขียวเป็นสิ่งที่ง่ายด้วย
เตรียมพบกับฟอรัมความรู้สิ่งแวดล้อม Sustain City โดยสำนักข่าว Today ฟอรัมที่อยากชวนคนเมืองมาร่วมฟัง ร่วมแชร์ ร่วมขับเคลื่อนเมืองกรุงเทพมหานครของเรา วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เอส ซี บี เอ็กซ์ Nextech สยามพารากอนชั้น สี่ งานนี้เข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามที่ Facebook ของสำนักข่าว Today ปักวันรอกันไว้ได้เลยครับ